ลวงลอนพื้นวันคืนนานเปล่าเงาลมหนาวพัดโบกโบย ให้ลอยลงไปหาน้องเพื่อเป็นผ้าฝ้ายมอบไออุ่น บุฟฟอนแม่งโคตรกากเลยเฮีย stat 130ที่กากที่สุดที่กูเคยเล่นมาเลยเฮีย มาเดมาเดไอ้นั่นน่ะจะเล่นกับกูอะไอ้คนไหนวะ ที่มัน donate มาอยากเล่นมาล่ะมาดิกูมาแล้วเนี่ย ไอ้เฮียบอลไปแอบซุ่มทำทีมใหม่โดนกูตบยับนะครับ เนี่ยครับทีมมันนะมันตีปีบัลลงดอวันเดอร์คิดเฮียอะไรไม่รู้เต็มไปหมดน่ะ โดนกูตบยับอะ เวลูนี่บัลลงดออย่างเงี้ย วันนี้จะลอย ฟอร์ลัน คันโตนา CR7 พี่บวกอะไรแล้วเหลือบวก2ครับตีแตกครับตีขึ้น7ไม่ติด เอาอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย คนที่จะดวลกับกูอะ มีใครอยากลองของไหมกูอยากยิงคนดูอ่ะวันนี้กูอยากตบพวกแบบไม่เจียมตัว อยากสอนมวยให้พวกที่มันไม่เจียมตัว เชิญกูมานะ
มาเด้
เย็ด
มาเด้
โอ้เย็ด
มาเด้
เอากลาง stream เลยเหรอน้องมันจะไม่ดูทารุณกรรมไปเหรอวะ
เออกองหลังยังไม่มีแต่ก็สู้มาดิเข้าดิสมาเข้าดิสมาเข้าดิสมา
ได้ <laughs> โดนในแรงอ่ะโดนกูยับอ่ะ <laughs> มาไอสัตว์เหมือนได้ยินเสียงอ่ะ
กดสิ
มาสิมาสิมาสิ
กดสิ
อย่าร้องนะ
เออต่อให้เสมออยู่แล้วล่ะ
ไปซุ่มทำทีมมาเนี่ยมึงดูกองหน้ามันดีแต่ละตัวมึงดูมันตีว่ะบัลลงดออ่ะ มีอยู่คนเดียวอ่ะ
มา หมดเวลาเล่นตลกแล้วเอาซีเจ
ได้ครับคุณบอล มาเดี๋ยว
เดี๋ยวรอเฟอร์ดินานด์วิดิตไอคอนก่อนนะรู้มือเลย
มีด้วยเหรอคนขายอ่ะ
อันนี้แบบ ไม่มีแต่ก็ตีได้อะถ้าอยากตีอะคนเราอะ
เฮ้ยอย่าเล่นเลยเฮีย
ถ้าใจมันอยากจะทำอะ
ไอคอนอ่ะ ขนาดกูมีคานาวาโลกูยังไปใช้ยูทีเลยมึงก็ดูอยู่อ่ะอย่างงี้ไอ้ผมจะเล่นแบบไม่เชิงเยอะแล้วกันเล่นกับน้องนะคนดูผมจะดุกๆนะใส่อย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกโง่ก็บอกว่าโง่อะ
เอา เดี๋ยวเมมเดี๋ยวก็แบบร้องอีก อ่ะเมมก็ได้แต่ว่าแบบไม่ต่อบอลเยอะก็ได้อ่ะใส่กันเลยอ่ะแลกกันอ่ะจะได้มันๆหน่อย
โดนเลย โอ้ยกูก็บอกว่ากลัวไปมา
อ่ะงั้นตานี้ เดี๋ยวเมมตาหน้าใส่ยับโอเคไหม ตอนนี้เมมนะ
จะเม้มจะอะไรก็มาเถอะจะเม้มจะหาอะไรก็มาวะเนี่ย อืม เนี่ยเล่นเม้มเล่นได้อย่างเงี้ยนะ โอ้ยอย่างเงี้ยโง่โอ้ซ้ำกูไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูแม่งก็ไม่จับไม่รับวะ
<laughs> มันเราไม่ได้มันเป็นลูกชิ่ง มันยิงชิ่งไงเขาเรียกว่า
กูยิงไรกะยิงเอาเข้านะ
อ่ะมันไม่เข้ามันก็โดนซ้ำอยู่ดีมันลูกชิ่ง มุมนี้มึงเล่นมึงต้องรู้ดิวะ แต่มันมุมแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมุมจับยัดอยู่แล้วอ่ะมุมเนี้ยมันไม่มีใคร
เฮ้ย มึงกลัวปัดอ่ะ
นั่นแหละ
กลัวปัดให้ตายอะ โอ้แต่สมัยผมมีเนต้ามารินี่นะตรงเนี้ย
เออ
ยิงมาวะ ตัวผมมันเอาบอลก่อนกองหน้าพี่อีก เฮ้ยโอ้อะไรวะ ยิงไกลกูอ่ะ
เอากูก็ยิงใกล้มั่งยิงไกลมั่งก็สลับสับเปลี่ยนไปดิ
ไอสัตว์และกูแม่งก็ยืนมองอยู่นั่นแหละเดี๋ยวสองลูกเอง ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วไอ้เหี้ย แมนยูเราจะทำฟอร์มเหมือนชีวิตจริงแม่งไม่ได้นะเว้ยเนี่ย
ยัง
สวัสดี
ไม่เข้ามือเปล่าน้อง
ครับ
ในเกมก็เป็นอย่างนี้ในชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้
พี่เต๋า
ไม่ใช่กองหลังมันไม่เหมือนมิลานกองหลังมันไม่ได้ ผมหาเฟอร์ดินานด์วิดิชจน จะตายแล้วเนี่ยหาได้ที่ไหนล่ะ
พี่เต๋าผมมาขอแก้พี่ <laughs>
หืม
ผมต้องมาเล่นตัวฟรีตลาดนี่พี่เห็นไหมเนี่ย
เล่นไงบอลอยู่ไหนวะเนี่ย
ผมจะเอาเน็ตเวทมาเล่นกับพี่
เอามาจากไหนอะ
ไอดีน้องผมครับน้องมันเปิดได้
โอ้กลัวกลัวกลัว
นี่เป็นอะไรวะ
เน็ตเวดยูเว่แน่เลย
นี่จูเว่เหรอ
ใช่ครับพี่ พี่เต๋าไม่เอาจริงเหรอพี่
เล่นกู
อะไรมัน FP มันเยอะไอ้เหี้ยยูเว่ FP มันนู่นน่ะ
เออใช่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 
เขาก็ต้องลดตัวอื่นตัวอะไรตำแหน่งอื่นมันก็เปาะทั้งที่ปีเนี้ยมันก็เล่นได้แล้วไง
อืม
คือเขาไม่ได้เอาเล่นเก่งอ่ะเขาเอาเล่นได้อ่ะตอนเนี้ยตัวอื่นมันเก่งแล้วอ่ะ
อ๋อ
เขาเล่นCM เว้ย
เอเล็กเอเล็ก เอเล็ก
เออ
อีลิทคันตรงหน้าเอ๊ะ
เออ
ออกอีลิทแล้วกูอะ
พี่บอล <laughs>
ไอ้เหี้ยเขายืนรอกูอะ
ไอเหลือตัวหน้าคมจัดอะ
อะไรมันอยู่ที่การขยับโกพี่ลองแบบไอ้นี่ดิ ให้ผมยิงปั่นธรรมดาเดี๋ยวเหี้ย
พี่บอล stream อยู่ปะเนี่ยพี่
มาเดี๋ยวเนี่ยถ้าได้ไปโง่จังอะกูฆ่าเดี๋ยวตัวอย่างเงี้ยมา เนี่ย เออ ไอ้เหี้ยเข้าบอลอะไรวะน่ะ ไม่ได้ตีมพี่เต่าสตรีม ด่าไอ้ดิคันโตน่ากูไม่ยอมนะไอ้เหี้ย
กูเย็นน้องเย็นพี่หยอกเล่นเฉย
พวกบาซ่าพวกเศษสวะไอ้เหี้ย เล่นพวกรักบาซ่าทีมกระจอกไปโดนอินเตอร์ตบมาเมื่อคืนไม่แหกตาดูอ่ะ
<laughs>
ๆ
มันเอาปัญญาไหนไปสู้อินเตอร์อ่ะ ไอ้ยาเมาก็ควายที่หมายไอ้เหี้ยฟอร์มไปงั้นน่ะ
ทีม ทีมฟุก ทีมดวงไอ้เหี้ยอินเตอร์ทีมกากไอ้เหี้ย
เอา
ทีมดวงไอ้เหี้ยมื่นอ่ะกรรมการก็ขี้โกงไอ้เหี้ยเล่นในบ้านอินเตอร์กรรมการก็โกงไอ้เหี้ยหลายลูกเลย จุดโทษ
โกงอะไรมามาเฟียอิตาลีอ่ะอยู่บ้านเขามีแต่มาเฟียอิตาลีอ่ะ
จุดโทษก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยโดนเลยกูไอ้สัตว์ แม่งไอวีดิตเหี้ยนี่ก็วิ่ง129ไอชิบหายวิ่งทันหมายังไม่ทันเลย มองบอลอยู่งั้นน่ะ มันไม่เกี่ยวหรอกพี่อิตาลีมันเป็นอย่างนั้นแหละบอลอิตาลีอ่ะ
มันก็เกมรับมันก็ดีในระดับหนึ่งเมื่อคืนบาร์ซ่าจบไม่คมด้วยแหละไอ้ซัมเมอร์มันไม่ได้เก่งหรอกยิงไม่ดีเองกูเห็นนะ
โอ้ย ใช่เหรอ
คืนนี้ ปารีส
Man of the match นะพี่
จะเข้าชิงอ่ะคืนนี้ เอ้ยไม่ใช่อาร์นอน
พี่เอาความมั่นใจมาจากไหน
อาร์นอนพูดผิด
พี่เอาความมั่นใจมาจากไหนนี่เด้อ เพราะอะไรเพราะตัวไหนทำไมถึงมั่นใจว่าจะเป็นอานอน อ่ะพี่พูดเดี๋ยวว่าตัวไหนตัวไหนทำผลงานตัวไหนแบก เอาไป
คืนนี้เหรอ
เออ
โอเดกาดแบก กัปตันนั่นแหละจะเป็นใคร
เฮ้ยอ๋อ
คืนนี้โอเดกาดแบก บูกาโยซาก้ายิงลูกหนึ่งคืนนี้ โอเดกาดลูกหนึ่ง
ไม่เอาดี
เออ รอดูดิ
อือหือไอสัตว์เอ้ย
พี่รู้สึกเจ้า LL มันไม่ค่อยหนักตูดนะเห็นใครบอกว่ามันหนักตูดวะเวลาวิ่ง
ล้ำเฉย
พี่ว่ามันไม่หนักตูดนะเว้ยไอ้นี่ไอ้วี
ไม่วิดิตผมเนี่ยหนักทั้งตัวเลย อ๋อไม่หนักหรอก โอ้โหไอสัตว์เอ้ยจะได้ โอ้ยิงไปนู่นอ่ะ
เฮ้ย
กดไม่โดนเลย
อะไร
ส่งง่ายๆมันจะไปโดนหนักหน่อยวะ
โอ้ยบอลสวนบอลสวน
อืม ล้ำเหรอ
โอเดกาตั้งแต่กลับมาฟอร์ม drop จัดเลยครับเฮียใช่เหรอไม่ได้ตามดูเลยวะ
ก็คือตัวเดียวกาเป็นควายเอาง่ายๆอะ มันเก่งเมื่อไหร่บอกผมด้วยนะ
อุ้ย ไม่ได้ฟาวเหรอจาน
โอ้โรนลโด เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกือบโดน
ตัวนี้ถ้าบวก8นะกูไม่อยากจะคิดภาพ โหไม่ทันว่ะ
หมาโอ้หมา
โอ้โหไอ้เหี้ย
ดูนี่
ต้องให้วะ
เอาให้ ถ้าดีใจ original คมอะ หน้าเป้า
กูเอาโกออกกูเอาโกออกมาแล้วนะเมื่อกี้นะกูตั้งใจเลยนะแบบเอาออกมาให้มันเหลือแบบระยะน้อยๆมันยังยิงได้นะไอ้เหี้ย ความหมายถึงความแรงลูกของลูกบอลอะเก็ตไหม ค่าพลังการยิงมันน่าจะแบบพลังการยิงน่าจะ
แบมเมอร์ตัวนี้แหละแม่งจะนอกพี่อะตอนแรกไอ้มาตอนพี่ทำฟูลบราซิลอะ
อุ้ยเหี้ยบอลลั่น
ตอนมาตัวแรกๆอะ บอลลั่นพี่เกือบวิ่งทันผมนะตัวกำลังผมนะ แม่งนอกกู20,000นะไอ้เหี้ยพ่อมาเลย สักพัก flea market กูตลาด
จะซื้อ5,000ไม่ขายเนอะ
เออตอนนั้นกูจะซื้อมัน5,000เลยเหรอ
อืม
จำไม่ได้แล้วเออแต่
ไม่ซื้อ 5,000 ได้
จะเอาแน่นอนอะจังหวะนั้นอะจะเอาอยู่แล้ว
เออ
บอลมันทำไปได้ยังไงพี่บ้าจัด
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ขาย
ตีบัลลงดอร์เหรอผมก็ไม่รู้มันหรอกครับพวกเฮียนี่มันสูตรลับมันเยอะ
เออปีศาจ สูตรลับแลอะ ไม่มีใครรู้อะ สร้างแต่พวกโรนลโดอุ้ยโอ้ยกลัว โอ้มา มากูจะไปอย่างเดียวเลยพี่มา ยิงไก่กูเน็ตเวท
โอ้ยเฮียเลยนิดเดียวเลยหลอดไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวจ่ายโอ้
พรุ่งนี้มาเปล่าไม่แน่ใจครับทำไมวะ
เฮ้ยโอ้ดูวิ่งดิโอ้ เออ
เอ้ยเหี้ยเสียงดังไอ้สัตว์เอ้ยกูเลยเสียสมาธิเลยเมื่อกี้ วีดวนเดียวว่ะดวนเดียวว่ะดวนเดียวว่ะพี่ม้าพี่ม้ายังไงครับพี่ม้า พี่ม้า
เอ้า ไอ้ดูนี่ไอ้เหี้ย
ดูนี่บ๊อบ
รู้ที่อยากยิงอะแย่งยิงอย่างเดียวอะอยากจะยิงจัดอะ
หน้าเยอะเกินไปหรือเปล่าเลยแย่งกันยิงอ่ะ
เออ
โอ้ไปนู่นได้ไงวะไอ้เหี้ย โอ้
เอาไป เอาไป้
โอ เบอร์เมอร์เด้
โอ้ เมื่อเฮียอะไรอ่ะโอ้
โอ้อะไรวะไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียกูโดนได้ยังไงวะ เนี่ยมันควรจะ
power shot กูไม่ได้เลยวะ
โอ้เอาใหม่มา มันขาดแค่จิ๊กซอว์กองหลังรู้ยี่น่าจะเอาไอ้มารินี่เนี่ยมาเล่นกองหลังแม่งเลยแมนยูที่มีมารินี่แม่งเลยเดสไอ เนต้ามารินี่ยืนคู่อ่ะ ถ้ามันไม่ติดว่าต้องมี10ตัวนะ
พรุ่งนี้ชวนบอลไปเดินสตาร์ไหมเฮียไม่ถ้าบอลไปวันไหนเดี๋ยวชวนพี่ไปหน่อยไปเดินเล่นให้เสร็จถ้ามึงอยากไปวันไหนมึงก็เอาพี่ไปด้วยแล้วกันพี่ไม่มีเวลิตมึงก็คุยให้พี่หน่อย
ไปทำอะไรอ่ะ ได้นะคุยกับเพื่อนผมอะ
เออไปเดิน เออนั่นแหละ
วันนี้เจอกู รอบที่แล้วคาโตน่ากูหลุดไปแล้วทำกูอะ
โอ้ยเฮียโดนชนกระเด็นเลย
ยืนนิ่งใส่กูอะอืม อืมเอาส่งให้มันเถอะอย่างเงี้ย กดอีกกลุ่มหนึ่งไม่ติดไอ้เหี้ย power shot กูคริสเตียโน่เว้ยขยับกูดีกว่า
อืม
ขยับกูใส่กูอย่างเงี้ยโดนหน่อยแล้วกัน
ไอ้เพนดาน้องรักไปไหนวะ
กูเอาไหมอย่างเงี้ย อืมเว้า ผ่านไปหมดเลยนะเมื่อกี้อะไรวะ เออดูเฟอร์ดินานด์วิ่งดิ โอ้ดูเดี๋ยวมันเข้าไปยิงก่อนอะ ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไม่ทันไอ้สัตว์อ่างเป็นทุ่งเลย
โอ้ยเหี้ย รู้งี้กู
จริงๆมันก็ไม่ได้กากหรอกแต่แม่งไปเล่นไอ้เนต้าไอ้มาดินี่มาแล้วแม่งมาตรฐานสูง
โอ้ยสัตว์ โดนเสาแรกไอ้เหี้ย
โอ้ย แสกหน้าไปเลยดิ โคตรไวอะไอหมูโคตรไวเลยไอ้เหี้ย อ๋อผมรู้โอ้ยมากูรู้แล้วทำไมพี่ถึงแพ้เขาตาที่แล้วอะ
ทำไมวะ
พี่ยังไม่ได้เปิดไพ่ใบสุดท้ายอะเดอะโกตัวจริงอะ
เพราะอะไร
แอนโทนีเดอะหมุนอะ ยังไม่ได้เอามานั่นน่ะเอามารู้เรื่องเลยนั่นน่ะ
โอ้ยเหี้ยเอามามันก็ไม่สูสีดิ
ก็พี่ก็โดนเดถูกปะล่ะ
รออะไรอ่ะ
เอามาแทนโรนลโดนะเอ้า
มึงเอาลงมากูมึงเอาลงมากูซวยดิ
ยิงกูดื้อๆเนี่ย แอนโทนีเดอะโกตัวจริงอะ โกตัวจริงเขาให้เป็นพามอะ2008อะ
เอางี้เพจเรียวเบติสอ่ะเขาเอาแอนโทนีมาโพสต์คู่กับเบนิซิอุสอ่ะ
รออะไรอ่ะ
เห็นยัง
คนต้องตีจัดอ่ะ
เออ <laughs> ที่แบบแย่งกันเอาบัลลงดอร์ <laughs> เอามาเปรียบเทียบอ่ะว่าเก่งเก่งกว่า
เป็ด แล้วเป็ดแล้วไปตีเป็นโคตรกวนสตีนอ่ะ
เอ้ยแล้วคนคอมเมนต์นะบอกว่าเอาควายมาเทียบกันโคตรเหี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> เพจมันก็ปั่นจัดอะไอ้เหี้ย
เออ
แบบลงเล่นแบบ
เขาชอบปั่นเลย
เออลงเล่นแบบ
ลง 20เกมอ่ะ
เออเยอะเยอะกว่าวินิซิอุสอะสถิติอะเหี้ยรั่วจัด
คนคอมเมนต์ก็ปั่นอ่ะ
แต่ลาลิก้าเขาเล่นดีจริงว่าไม่ได้ว่าดีกว่าไอวินี้อีกอ่ะไอ้เหี้ย
เอาดีจริงดิ เอวีนี้ 24 เกมอ่ะ 5ประตู 3แอสซิสต์นะ
ไอวินี้บอลเหี้ยบอลไปข้างหน้าอย่างเดียวบอลกดไปข้างหน้าอย่างเดียวได้บาง
เออ บอลควาย
วิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวแบบ บอลควายอ่ะเหมือน
บอลไม่คิดอ่ะไอ้เหี้ย
พวกอบตอ่ะอบตหนองจอก
อืม
อบตหนองจอกอะ
ทำ100 ครั้งถึงจะผ่านหนึ่งครั้งอ่ะแล้วก็เอาแค่ไฮไลท์ตอนผ่านมาลงอ่ะ
แล้วตัดไฮไลท์อ่ะ
เออ พวกแฟนมาดริดเดี๋ยวเขาเป็นยาอ่อนอ่ะ
หมายถึงของใคร
ไอวีนี้อ่ะดิพี่ เบื่อที่จะนั่งดูเกมเต็มของมาดริดแล้วดูไอวีนี้แล้วบอลควายอ่ะเลี้ยงไปข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะเลี้ยงไปติดอ่ะ
อบตหนองจอก เฮ้ย ก็บอลอบตไอ้อบตหนองจอกอะเลี้ยงไปแล้วก็แบบเหมือนจะผ่านแล้วก็ไม่ผ่านอ่ะแล้วก็เซ็งอ่ะได้บาง
อืม เอออยู่อย่างนั้นแหละ
เลี้ยงไปไม่ผ่านเราโดนเขาสกัดอ่ะ
ภาพนั้นเนี่ย
ทำ 100 ครั้งทำได้หนึ่งครั้งอ่ะ
อย่าให้เขา อย่าให้เขาได้ยิงเข้าพวกเนี้ยเขาแลบดินแล้วก็ทำตาเหลือกนะพี่ แล้วแฟนบอลด่า
และคนเขาไปแบบปีตอนที่มันได้บัลลงดอร์มันก็ไม่ได้ยิงระเบิดระเบ้ออะไรมากมายนะควายนะผมว่า
ไม่ระเบิดหรอก
ถ้าเทียบกับคนที่เคยได้มาก่อนอ่ะพวกโรนลโดอาร์ไนโรนลโดหล่อเมสซี่ดูเขายิงเด
อืม เขาแบกหนักกว่ามันเยอะ
แล้วดูไอ้เฮียเนี่ยมันทำอะไรแค่นั้นนะมันจะมาเอาบัลลงดอร์มันทำแค่นั้นนะ มันทำแค่นั้นอ่ะจะเอาบัลลงดอร์ไอ้เฮีย
ยิง 20ประตูเนี่ยจะมาเอาบัลลงดอร์จะเอาไหมวะ
แต่ปีนี้ลาฟินยาก็น่าจะได้ยากอยู่นะเพราะว่ามันหลุด
อืม โอ้
ไม่ได้แล้วพี่
UCL
คน คนที่จะได้อะผมรู้เลยว่าใครอะ
ใครวะ
ซาร่าซา
ใช่ถ้าหลุดถ้าคนทีมถ้าทีมโนเนมมันมาได้ไอ้นี่แล้วอะมาได้แชมเปี้ยนลีกอะ
บางโม เดโก้ฟอรัน เดโก้ฟอรัน ไอ้เฮียขยับโกใส่โกไอ้สัส ขยับเยอะด้วยนะไอ้แก่เต่าอะ
เอา กูซุป challenge นะเว้ยฮัลโหล
นั่งเล่นเนี่ยกูโต๊ะข้างกูทืบลงแบบโต๊ะเลยแหละเล่นอย่างเงี้ยกูไม่ให้เล่นอ่ะ ทำประกันอย่างนี้ละ
<laughs> เอาเก่งเกินก็ไม่ได้เนาะไอ้เหี้ยนี่จะตีกันอย่างเดียวเลยเนาะ
เอาแล้วขยับไหมกูอ่ะเจอในชีวิตจริงไหมกูอัดน่วมอ่ะกูเตะอัดจนช้ำในอ่ะ ขยับโกใส่กูอย่างเงี้ย
ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับพี่
ขยับหาลูกฟุตบอลอ่ะ
แล้ว
ขอโทษครับพี่
จะไม่ให้คนอื่นเก่งแล้วบางบอลนะ
ขอโทษขอโทษครับพี่
มาเอาไงมันจบแล้วมันจบตั้งแต่แอนโทนีเดินหมุนเขาลงสนามแล้วพี่เต๋าไปพี่จะขอโทษพี่ก็ขอโทษแอนโทนีเถอะไป
โอ้โหเฮียน่ากลัวจัดเลยพี่เอ้ย
มาละ ใส่ปลอกแขนกัปตันด้วย
พี่บอลเอามันลงมาอย่างนี้ผมโอ้ผมไม่ไหวอ่ะพี่
ส่งให้ก่อนเลยนี่คือส่งให้ก่อนเลยนะให้เล่นเลยให้เล่นเลย
<laughs> ได้ครับพี่
อยากเล่นเล่นเลยนี่เล่นเลยนี่เล่นเลยเต็มที่เพราะหลังจากนี้มันเป็นเกมของผมแล้ว
อุ้ย
อันนี้เล่นเลยเล่นเลยนะพอนะพอนะพอเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวโก
อุ้ยเชี่ย
เดี๋ยวจะหมุนเดี๋ยวโก เดี๋ยวโกเดี๋ยวโก
อุ้ย
เดี๋ยวโก
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวโก
อุ้ย อุ้ย
เออ
เฮีย
โอ้ยเฮียเอ้ยแม่งทำเดี๋ยวโกกูไอ้สัส
เกือบเฮียนิดเดียว เฮียนิดเดียวเอง
เฮ้ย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  เอ้ย
เชี่ยมาอีกแล้วสัตว์โอ้โห
เดี๋ยวโก เดี๋ยวโก
ไม่ทันนะนี่
เดี๋ยวโกเปิดบอล
เดี๋ยวโก
โอ้
เดี๋ยวโกเปิดไปไหนอะเอาเปิดไว้ตัวนี้
อ้าว เย
เอาเปล่า
้ เกินไป
คริสเตียโน โร นัลโด สู้
อุ้ย
เรียบร้อย
เฮียไม่ได้กดกระโดดไอ้เฮียคิดว่าไม่เข้า
สู้ เนี่ย โอ้สู้
อันนี้คือแบบยิงโคตรแม่นแต่ปีเนี้ยยิงแบบ
รอเฮียเล็งตรงไหนไปตรงนั้นน่ะ
หลายครั้งอะตาม ใช่ไง
เดอะโก เดอะโก โอ้เดอะโกแม่งจะไปข้างหน้าอย่างเดียวอีวินนี่แหละอีวินนี่เล่นอย่างนี้แหละ
อืม
เฮ้ยวิ่งไม่ได้
อุ้ยเฮียทันได้ไงวะน่ะ
เออ เอา ก็พี่เบรกอะ โอ้โห แม่งเข้าไม่ได้แล้วสกัดบอลไม่ได้แล้วกองหลังกูตายห่ามาแล้ว ผ่านผลไม่มีสักตัว
พี่ฟิล์มรออยู่ครับพี่ชาย เออกูจะสอนมัน
เออให้มันรอตายไปเลยไอทีมอะทำทีมมาอย่างกากอะทำมาหาพ่อมึงดิเอาโทษทีพี่พ่อพี่ด้วยนะผมลืม
กูจะสอนมันอยู่ เออ กูจะสอนมันจัดทีมใหม่อยู่เนี่ยแม่งกูเห็นมันอยู่ Challenger 3
ทำแต่ทีมโง่ๆมาทีมแบบไม่มีมูลค่าทำแต่ทีมแบบ ทีมไม่โหดอะ
สัตว์เอ้ยติดเฉย
ทีม new player ป่ะพี่
ไม่มันทำไอ้นี่โอ้เน็ตเป็ดแม่งไล่บอลดีจัดเลยว่ะไอ้มัง พี่ลองดูนะ
ดีพี่ดี
ยิงไกลเว้ยกูดูทรงแล้ว ไม่พ้น
จะเล่นปีกมันไม่ใช่หรอกถ้าเกิดว่าเล่นปีกกัน ตัวอื่นมันเก่งกว่านะ
นิโก้ฟอรัน
อืม
ง่ายๆเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเสียบอลง่ายจัง
ไป เดี๋ยวกูฟอรันกูเอาให้
ปีกยุคปีกเมตามันหมดยุคเนตเวดไปแล้ว
แต่มันไล่บอลดี
ใช่พี่แต่มันต้องเล่นกลางนั่นแหละถ้าเกิดว่าเล่น
พี่เอาพลังแฝงไอ้ AI อะไรนะ ไอ้พลังแฝง AI เข้าปะทะดีอะ
เฮ้ย ทำสุดนี่กู
เออ
เวโรนี่ โอ้โอ้โห
ฮัลโหลพี่มังพี่ได้ไปนอนหรอพี่มัง
โอ้
มันไม่นอนหรอก
หลังแม่งก็ยืนมองขาอยู่นั่นแหละงุนหงิดชิบหายเฮีย
มันไป เวทหรือเปล่ามันไป
เกมนี้จ่ายบอลตรง
เทรนนิ่งหรือเปล่าเวทเทรนนิ่ง
ไหมครับไม่ตอนนี้รู้สึกจ่ายสามเหลี่ยมไม่ค่อยตรงนะไอ้จ่าย W อะ ไม่รู้เป็นที่อะไร ผมดูพวกสตรีมเมอร์หลายๆช่องมาเขาก็
อ่า
เปิดเปิดเปิดสองตัวขนาดนั้นเออโอ้
บ่น กันอยู่นะ แต่ว่าเกมนี้ จากที่ลองจ่ายดูก็ตรงอยู่นะ
อยากเห็น อยากเห็นพี่บอลกับ พี่เต๋าเล่นสองสองกันนะ
โอ้หนัก
โอ้อย่าเลยฆ่ากันตายว่ะกูดูทรงแล้ว
<laughs> ก็เลยอยากเห็นไง
อยู่ ในมือกูโหดนะรู้นี่
เขาเล่นแบบนี้นะกูด่า เออจริงพี่เคยเอามายิงผมอะตัวโง่ๆพวกตัวซีซีตัวอะไรพี่
รู้นี่กูชอบเลยแหละอยู่ในมือกูอะ
เนี่ยฟันไลท์เบอร์21เนี่ยฟอรันสปีด
ทันนะเนี่ยบอล
ท่านไหนอะอุ้ย
เบทันกู
อ่าอุ้ยเอาเฮ้ย
เนี่ย ฝันร้ายกองหลัง
ไปไหนสกัดไว้ก่อนเลยตายไปแบบ อ่ะยิงดิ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 
เออกูยิงไงยังไงกูก็ยิงมากูยิงให้ดูเนี่ยเอาตัวไหนยิงดีวะเออกูไม่ส่ง
อ่า ถ้าส่งถ้าส่งยิงพอตาลนะพอตาลเลยแหละ ไอ้บางส่งยิงพอตาลแม่เนี่ย
โอ้ พอตานพี่อย่างเงี้ย
เออ
มันต้องยิงระยะ24หลา
เออต้องยิงดีระยะเนี้ย24หลามันระยะหวังผลแล้ว
แล้วกูไม่ยิงตรงไหนโอ้ยเฮีย
เออ
สัตว์เอ้ย
ยิง ยิงให้แฟนบอลอ่ะแฟนบอลขอบคุณเลยอ่ะ
เฮียเฉียดนิดเดียวเองคนดูเห็นป่ะโอ้ย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว the goal the goal อันนี้ the goal อันนี้ the goal เฮ้ย the goal ตัวจริง
เปิดเปิดเปิดเลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย the goal
<laughs> เฮีย
เขาไม่ไหวจะฆ่า the goal กูอะ
ของแท้จัดเอ้ยมาแอนโทนี่ยิงดิมาดิไอ้สัตว์ มึงอย่ายิงตรงกลางนะโอเคไหม โอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยโหดจัดอ่ะไอ้เหี้ยพุ่งถูกทางแต่เซฟไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยอะไรวะ
อ้าวแอนโทนี the goal อ่ะพี่พลาดอ่ะเนี่ยเบอร์13เบอร์เลขผีนะเว้ยเนี่ย
โอ
ฝัน้ร้ายนะ
ยเหี้ยไม่เอาละไอ้สัตว์
หลายลงทานคนเนี้ย
กลัวพอละไอ้เหี้ย
ฝันร้ายลงทานอ่ะ
โอ
เอาพี่บอยอ่ะโอเคโอเคพี่โอเค
เออเหี้ยไม่ไหวหรอก
พี่เรื่องพี่ป่ะ
เออ
เออไม่ไหวหรอกพี่ถือว่าพี่แพ้แล้วกันวันนี้ไปพี่ไปไปได้ไป
เออสอนบอลในฟิล์มก่อนไอ้เหี้ย
เคียซ่าก็เล่นปีกไว้
ไหนไหนดูดิดูดิทีมมึงอะ
โอ้ what the fuck พี่ก็ดูไปแล้วไง ทีมผมอ่ะ
จัด